มาคะวันนี้มาโชว์หวานเลยงานลมวี
ครับผม
โชว์หวาน
ก็วันนี้ก็สนุกดีครับวันนี้ได้มาเจอแฟนๆนะครับผมก็ขอบคุณแบบรมรวินด้วยเพราะว่าวันนี้เขาก็จัดแบบว่าเป็น grand opening พรีเซนเตอร์ใหม่แล้วก็แบบเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเลยครับ
ก็เลยจัดเพลงหวานๆมาเลยอย่างนี้เหรอ
ก็จัดเพลงหวานๆเลย
ใช่เขาเรียกว่าเป็นเดือนแห่งความรักด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเทศกาลปีนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับความรักอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
ถึงแม้แต่กระทั่งคนที่โสดเองอะไรเงี้ยครับไม่เป็นไรเขาบอกว่า ไม่มีแฟนไม่เป็นไรหันมาข้างๆก็ยังไม่เจอใครอยู่ดี
เอาแรง
อ้าว
แต่
มาก
โอ้ยอย่าไปช็อตเขา
หันไปในหน้าจอจะเจอพวกเราสองคนไง
เออจริง
แบบคอยรักแฟนคลับอยู่แบบนี้นี่เอง
เนี่ยเขาก็มาดูต้าห์อู๋ออฟโรดหวานกัน
เต็มไปเลยเต็มเลยวันเนี้ย
ก็วันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นบรรยากาศที่เดือนแห่งความรักซึ่งเอาจริงๆเดี๋ยว
อะไร
ยังไง
ฮะไม่ใช่อะไรเรารู้สึกว่าเรา วันที่14อ่ะผมแบบว่าเป็น feel แบบว่าผมอยู่นู่นไง
อยู่ไหน
ใช่เขาอยู่
อยู่ไหนอยู่นู้น
เกาหล
อยู่เกาหลี
ี ไปทำงาน
ใช่ไปทำงาน
ไปคนเดียว
เราบินตามไหมคะ
ใช่
ผมก็ทำงานเหมือนกันแต่ผมมาทำงานแบบว่าตอนวันที่3กลางคืน
ใช่ก็เลย
ก็อยู่คนเดียวครับเกิดเลยต้องอยู่แบบพี่เบิร์ด
เอารู้ได้ไงว่าจะอยู่คนเดียว
เออ
ไม่วันนี้ก็เลยมาเหมือนเป็น feel แบบว่าเรามาแบบ pre วาเลนไทน์ก่อนให้กับแฟนคลับใช
อ่า
่
หรือว่า
ให้แฟนคลับ
ต้องควงคู่ฉลองก่อนไหมฮะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็อยู่คนเดียวมาตลอดนะครับ
อันนี้คือบอกเขา
แหม ถ้าพูดอย่างนี้นะครับผมงอนนะครับ ถ้าย้อนกลับไป 3-4 ปีที่ผ่านมานี้ไม่มีผมเลย
อยู่ด้วยกัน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 
เอาละผมจะงอนและงอนแบบจริงจังด้วย
เออนี่ไง
เสียใจแล้ว
เออ
อ่ะง้อไงคะ
เอาใหม่
จริงๆอ่ะ 14มีงานเข้ามาผมไม่รับนะ
ง้อไง
เออ
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะอะไร
ติดงานเหมือนกันครับ
นี่ไงมันมีงานอื่นแล้ว
เอาใหม่ว่าสรุปได้อยู่คนเดียวไหมวาเลนไทน์ปีเนี้ย
ผมไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้จริงๆแต่ว่าเบื้องต้นก็
ไม่รู้ไม่รู้
เตรียมแมวเอาไว้ครับแล้วก็เตรียมอาหารไว้สำหรับคนเดียวเตรียมอะไรก็ตามที่รู้สึกว่าไม่ทำให้ตัวเองเหงา
ว่า
นี่พี่บอยถกลเกียรติเขาสอนครับ
อย่าไปพูดอย่างนั้น
ว่าอย่า อ๋อ
อายเขา
อย่าเลยฮะ
สงสารพี่บอยเขา
อ๋อโอเค ครับก็รอดูครับรอดูครับ
แต่น้องไม่หยุดไม่ใช่มาไปเซอร์ไพรส์เขานะเราอะ
ผมเนี่ยนะครับ
บินตามไป
ไม่น่าทันครับบินไปน้องน่าจะบินกลับมาพอดี
เออ
อืม
อ๋อ
เออ
ไปเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเขามีกำลังใจก็แต่ว่าครั้งนี้ก็ต้องให้กำลังใจเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เขาไปทำงานต่างประเทศคนเดียว
โอ้ย เออ
อืม
ไป
จะเหงาไหมคะจะเหงาไหม
จะเหงาไหมโอ้ยเหงาอยู่แล้วครับก็มีคนบอกว่าซื้อตั๋วมาด้วยหรือเปล่า
โอ้ย
ว้ายเอาล่ะ
มีแน่นอนเพราะเห็นแฟนคลับหลายๆท่านซื้อตั๋วตามไปแล้ว
เพราะว่ามันเป็น feel แบบว่าเวลาเราไปต่างประเทศไป fan meet อะไรเงี้ยครับก็จะมีแบบมีทีมงานไปด้วยมีพี่ต้าห์อู๋ไปด้วยแต่พอรอบนี้ไปแบบเขาแบบโอ้โหทีมงานไปน้อยมากแบบน้อยมากจริงๆก็เหงาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
เออ ไหนลองบอกออฟโรดถ้ามี ถ้ามีพี่ต้าห์อู๋ที่นู่นมันจะเป็นยังไงบ้าง
เผื่อเขาบินตามไปวันที่15
ก็เหมือนที่ญี่ปุ่นนะฮะ ก็เหมือนแบบไปออนเซ็นด้วยกันอะไรอย่างงี้
ฮัลโหลฮัลโหลงั้น cancel งาน 13 14เช้าเลยครับ
เอ้ย กล้ากล้าจริงหรือเปล่า
เฮ้ยแต่ว่า
รอเล่นรอเล่นครับรอเล่น
ที่เกาหลีเขาบอกว่าตอนนี้มีหิมะตกด้วย
อ๋อใช่
เออใช่
ผมไม่เคยเอาจริงๆ ผมจะเป็นครั้งแรกที่จะได้ไปเห็นหิมะครั้งแรกในชีวิต
อ้าวแสดงว่าเขาจะไม่ได้ไปดู First Snow คนเดียว
เออ ไม่ใช่ First Snow แล้วป่ะ
First Snow ของ you ไง
อ๋อ First Snow ของผมใช่ใช่ใช่
อ๋อ
First Snow ของผมคือผมแบบไม่เคยเห็นหิมะจริง ๆ มาก่อนอะเคยไปแต่แบบ feel แบบสวนสนุก แล้วเราเข้าไปแบบไปบ้านหิมะแล้วเรา
อ่า
แบบ
เอาดีเบอร์
Dream World
เอออะไรอย่างงี้
สรุปอยากให้พี่อู๋ไปด้วย
ใช่อยากไปเห็น
อุ้ย
moment ครั้งแรกด้วยกัน
อ๋อ เบะเขาเบะ
ไม่เป็นไรคือเขาทำงานกันทุกวันขนาดนี้เงินเนี่ยไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหน
เอางี้ นู่นนู่น
เออ
คือตั๋วไปเกาหลีบิน first class นี่คือธรรมดา
สบายสบายเนาะ
คือขนหน้าแข้งไม่ร่วงเพราะไม่มีเพราะ
เออ
ขนเพราะว่าเลเซอร์ไปหมดแล้ว
ไม่มีขนอยู่แล้ว คนนะใครไม่รู้ผมเลเซอร์ไปหมดแล้ว อันนี้ก็คือเรื่องจริงครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงครับแทบขึ้นใหม่มายากมาก เพราะฉะนั้นคุณลูกค้านะครับมาได้ที่นี่เลย
เออ
เอาที่เมื่อกี้บอกว่าเลยนะไปออนเซ็นกันมาสองคน
ครับ
เป็นยังไงครับบรรยากาศ
ออนเซ็น
<laughs> ไม่แต่ว่ามัน คือมันเป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่า
ต้องถามคน
ว่า
<laughs> มันมีคนอื่นมันเลยรู้สึกแบบ
ชวนดีกว่า
มันไม่ใช่แบบไปเว
ใช่แต่ว่าคนมันน้อยมาก
อ๋อหรอ
เพราะว่าเราไปอยู่ที่นอกเมืองโยโกฮาม่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันได้บรรยากาศมันดีมาก
คนน้อยมาก
แล้วมันเกิดกันเองไหม
มันไม่เขินอยู่มันเขินคนอื่นมากกว่า
ไม่เคยคนอื่นมากกว่า
ว้าวมันถึงคน
ว้าวอะไร
พี่
บรรยากาศ
ผมว่าคนอื่นเขา
เขาแกล้ง
บรรยากาศ
ว้าวผมมากกว่าฮะ
มันเป็นยังไงครับเราเป็นยังไงเราเป็นยังไง
ไม่ต้องพูดให้คนอื่นเขาพูด ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยเขาให้คนอื่นเขาพูด
เขาพูดไม่ได้เขาเป็นคนญี่ปุ่น
ออฟโรดรีวิวหน่อย
เออ
บรรยากาศมันเป็นยังไง
คือ
ในการออ
บรรยากาศ
ขายของนี่เรื่องขายของนี่อย่าให้พูดนะ
นเซ็น
อย่าเข้าประเด็นนี้เด็ดขาด
อ่ะ
พี่ผมจะบอกความแสบของเขา
เออ
คือเราไปแบบไปแช่บ่อน้ำร้อนใช่ไหมมันจะอุณหภูมิแบบมันจะค่อนข้างแบบร้อนๆอุ่นๆเขา
อย่าไปพูดเยอะ
เป็นยังไงครับ
แกล้งผมเวลาอาบน้ำเนี่ยเขาแบบเขาตักน้ำแล้วก็แบบราดน้ำเย็นมาที่ฝั่งผม
ใช้เราตอนเย็นแกล้ง คืออากาศมันหนาวมาก
อ่า
แล้วก็เลยรู้สึกว่า <laughs> พวกผมมาเสียงดังมากไปถึงว่าไปแล้วแบบอาย
คนอื่นเขานั่งกันนิ่ง
คนอื่นเขา มันเป็นบรรยากาศที่เงียบมาก แต่มีเสียงแบบ <laughs> อย่างเงี้ยแบบ
แปลก
เสียงผมแบบว่าเสียงดังมากใช่ แล้วก็รู้สึกว่า คือมันเป็นบรรยากาศที่จั๊กจี้นิดนึง
ๆเฮ้ยแต่ผมประทับใจเขาอย่างหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ทำไมคะ
คือตอนไปนวด คือเขาบอกแล้วว่าแบบนวดได้แค่คนเดียว เพราะเราอาจต้องมีไปทานข้าวต่อ
อืม
ครับ
แต่ทีเนี้ยเขายอมแบบเขาเป็นเข้าไปนวดแล้ว ผมก็แบบเออไม่รู้จะทำอะไร
เขาเหงาไง
เขาก็แบบมาเดี๋ยวพี่ให้เราไปนวด เพราะว่าผมบ่นว่าผมปวดหลัง
ส่วนผมไปนอนห้องหิน
<laughs> ส่วนเขาไปนอนห้องหิน
ปวดคอมากไอ้
อีกอันหนึ่ง
อะไรก็ไม่รู้ว่า
ไปนอนห้องหิน
มันเป็นห้องหินเขาเรียกว่าห้องหินสปาหิน
อืม
ครับ
ไอตอนแรกเราก็คิดว่าเราก็เป็นห่วงเขานะ แบบว่า เราไปนวดคนเดียวแล้วเขาจะอยู่คนเดียวยังไงอ๋อไม่ใช่เขาไปที่ที่สบายกว่า
เออ
แต่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่นแต่หมายถึงว่ามันเป็นความประทับใจตรงนี้ว่าเขาเสียสละให้ผมได้ตลอดอะไรอย่างงี้
สบายปวดคอมาก ปวดคอมาก อ่า แต่เขาอยากทำอะไรเขาอยากไปวิ่งก็ไปด้วยช่วงนั้นขนาดป่วยนะน่ะ
โอ้
อืม
เออ
ทุ่มสุดตัว
มันก็ฟินครับมันสบายตัว
สบายสบายพี่ถือว่าไปพักผ่อน
สบายตัวใช่
แต่เราไม่เขินกันเลยเหรอแบบนี่ต้องแบบ อยู่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะพี่โอ้โห รู้จักกันมา4 ปีแล้วนะ 4 ปีกว่านี่ก็คือมัน
เออ ก็แสดงว่าทุกซอกทุกมุมเห็นหมดแล้ว
<laughs> เอา มันจะเขินตอนหน้าคนอื่นมากกว่า
เอาเหรอ
เออ
ใช่มันแบบมัน
เออ
ถามว่ามันจะเขินไหมแต่ว่าเราเปลี่ยนความเขินครับ
เออ
เราเปลี่ยนแค่มุมมอง
ให้เป็น
เป็นอะไรอ่ะความขิงเหรอ
เป็นความขิง เราจะรู้สึกเปลี่ยนไปทันที
เออ
คือเราไม่
เราขิงเขายังไงขิงเขายังไง
ขิงยังไง
ก็ไม่เห็นขิงเขานะวันนั้นอะ
เออ
เรา
เรามีอะไรขิงเขา
Hello I'm from Thailand นะ ก็ประมาณหนึ่งครับ
แล้วของออฟรถแล้วคะ
ครับ
เอาขิงมีอะไร
ไงคะ
ไม่ให้เขาขิงไปคนเดียวครับ
ขิงไหม สรุปอะไรดีสุดตอนนอนเป็นอ่ะ
ครับผมว่าผมให้ตอนแช่บ่ออะ
บ่
แต่ว่ามันจะฟินกว่านี้ถ้าสมมติเราได้ไปบ่อแบบธรรมชาติแล้วก็แบบ
อน้ำเย็น ธรรมชาติจริงๆอยากไปเนาะท่ามกลางหิมะอะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็นแบบวิว จริงถ้ามีเวลา
ไว้ปีหน้าปีหน้า
คือรอบหน้านะต้องนัดคิวแล้วรอบหน้า
ไปเที่ยว
รอบนี้แหละฮะ
ใช่เพราะว่าไปญี่ปุ่นผมก็ชอบฉ่ำมากเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวเขาช็อปเยอะมาก
ชอบมาก
ต่างกับผมเลยรอบนี้ไปญี่ปุ่นไม่ได้ซื้ออะไรเลยไม่ได้ใช้เงินเลยเพราะว่าไม่รู้จะซื้ออะไร
อืม
แล้วซื้ออะไรให้เขา
เพราะเขาไปซื้อมาหลายประเทศแล้วไง เออผมเป็นประเทศแรกที่ไปซื้อ
แล้วซื้ออะไรให้เขาไหมอ่ะ
ซื้อเลย ซื้อไปแล้ววันเกิดเขา
เออวัน
อืม
ใส่มาอวดหรือยัง
เกิดให้ เออวันเกิดให้อะไรให้อะไรวันเกิดให้อะไร
ยัง
เดี๋ยวรอให้เขาถ่ายรูปลงดีกว่า
เออสรุปให้อะไรอ่ะสรุป
เอาเหรอเหรอ
สร้อยสร้อยเล็กน้อยๆน่ารัก
ให้อะไร
ทำไมถึงเลือกซื้อสร้อยอะครับ
น่ารัก ใช่ครับ7 หลักแล้วครับ
เจ็ดหลักเลยเหรอ
ไม่หลักครับ <laughs> นับหลักทศนิยมไป3 หลักได้7พอดีครับ
ทำไมถึงเลือกซื้อสร้อยอ่ะ
หกหลัก เออ
อะไรนะครับ
ทำไมถึงอยากซื้อสร้อยให้เขา
คือผมรู้สึกว่าจริงๆซื้อแล้วอยากให้ใส่ได้บ่อยๆพวกอ
เออ
c เซสซอรี่มันอยู่กับเขาแล้วมันอยู่ได้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่า
เออ
อืม
จะเป็นแบบว่าพวกสร้อยพวกอะไรมันถ้าเสื้อมันซื้อแล้วครั้งหนึ่งมันก็จบหรือว่าแบบของใช้อะไรอย่างเงี้ยพวกสิ่งที่มันซื้อแล้วใช้ได้บ่อยๆแล้วเป็นมูลค่าเพิ่มไปนานๆอ่ะผมรู้สึกว่าซื้อเขาเก็บไว้เขาเป็นคนแบบ
แล้วสร้อยมันพิเศษยังไงบ้าง
สร้อยอะไรคะทองคำ
เป็นสร้อยทองหรือเปล่าคะทอง
สร้อยทองมูลค่าเพิ่มทอง
เป็นสร้อยทองตีโป่งครับ
10 บาทเนาะ
บาทเดียวฮะ
เอาดีๆเอาดีๆ
ไม่ถึงบาทด้วย
เออเอาดีๆ
เออ
ก็สร้อยเลยสร้อยอ
สร้อยอะไร
c เซสซอรี่น่ารักน่ารัก
เป็นคู่กันหรือว่าคนเดียว
ผมมีเป็นข้อมือนี่ของผม
นี่ไงเออ
เป็นไงชิ้นนี้เราปลื้มไหมคะชิ้นนี้
โอ้ยจริงๆชิ้นไหนก็ปลื้มครับ
เออ
ชอบยิ้ม
อยู่แล้ว
เออ
มันคืออะไรที่เขาซื้อให้แล้วมันก็คิดว่าเขาคิดมาดีแล้วเพราะเขาก็เป็นเจ้าพ่อแห่ง accessory
เออ
นี่ถ้าจะเห็นนะติดตามในแบบ IG เขาในแบบในโซเชียลมีเดียเขาอะเขาเป็นคนที่อินกับการซื้อเครื่องประดับ ดูแต่ละอย่างไม่ซ้ำ ผมมีตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยผมยังมีแค่อย่างเดียวเองแค่เรือนเดียวเขามีแบบโอ้โหประดับนู่นนี่นั่น
เออ เต็มตัว
ของแฟนคลับทั้งนั้นแหละ
ตั้งเท่าไหร่ โอ้โห
พี่ไม่อะไรจะเป็นอะไรกับพวกนี้อยู่แล้ว
นี่แต่
แล้ววันเกิดเราให้สร้อยวาเลนไทน์นี้ให้อะไร
ยังไม่อยู่มันจะอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ไม่อยู่
ไม่มี
เลย
แบบให้ก่อนหรือว่าย้อนหลัง
ก็บินไปหาจบ
อะไรนะครับ
ให้ก่อนหรือว่าย้อนหลัง
จริงๆคิดไปแล้ว
เออ
7 หลัก
เฮ้ย
มัน
อีกสักเส้น
ไม่แต่ว่าผมเป็นคนแบบนี้นะผมเป็นคนแบบไม่เอาเงินผมอะ
เออ
ถ้าสมมติว่าจะทำอะไรแบบ มัน experience มันดีกว่า
อืมประสบการณ์ครับ
ใช่ไหม
มันเลยตรงกับใน12ราศีวะที่บอกว่าได้แฟนรวยด้วยราศี
หมายถึงราศีใคร
อืม
อุ้ยพี่ดูรายการด้วยนะเนี่ย
ออฟโรด
เอ
อุ้ยเขินติดตาม
อ
เขาบอกจะได้แฟนรวย
ราศีใดแต่ไม่ใช่ราศีเรา
อ้าว
ราศีอ้าวสรุปไม่ใช่
ของคนอื่นใช่อันนี้พี่อ๋องพี่อ๋อง
ของคนอื่น ของคนอื่นพี่อ่องได้ไป
แต่เขามองว่าแบบเรารวยไง
พี่อ๋องได้ไป
เออ
รวยเวอร์
ผมเหรอครับ
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
พูดถึงการทำงานเยอะแต่ว่าเช่นเดียวกันผมก็ดูแลคนเยอะดูแลคนเฒ่าคนแก่อาม่าอย่างเงี้ยนี่เพิ่งทำบ้านเสร็จย้ายบ้านไปทำสตูทำให้หม่าม้าเลิกเล่นงิ้วแล้ว
อ่า ถูกต้อง อื ม อืม
ใครอยากเล่นงิ้วหรือสนใจอะไรรายการช่องไหนนะหม่าม้าผมนะ
อ่า
รู้เยอะมาก
ขายของขายของ
ไปเรียนไปเรียนไปเรียนกับหมา
ขายงานเพิ่มให้หม่าม้าด้วย
ขายของให้มา
ใช
เออ
มาด้วย
แล้วหม่าม้าต่ลกมากขยันทำงาน ไม่มีโรคอะไรเลยความดันไม่มี65แล้ว
หักเปอร์เซ็นต์หมามาหรือเปล่า
ประกันเขาหักอยู่แล้วฮะ ทำบ้านไป500,000เนี่ยบอกว่าหม่าม้าหาเงินมาคืนผมนะ
เออ
ไม่ได้ให้นะ
คือจะบอกว่าจ้าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้กลับมาแบบเป็นร้อยเท่าพันเท่า
โอ
แบบการทำบุญที่ดีที่สุดคือให้พ่อกับแม่นี่
้
ใช่ให้อยู่แล้วแต่
แหละ อืม
อันนี้คือล่าสุด
เอาคืน เหมือน
คือทำบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
อ
เพราะว่า
ืม
แบบว่าคือพอคนเกษียณแล้วอะครับสิ่งที่เขาอยากทำคือเขาคงไม่ได้อยากได้เงินเฉยๆอะเขาคงอยากมีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมมีอะไรทำ community
เราเลยรู้สึกว่าแกล้งเป็นภาระให้เขาหน่อยดีกว่า
อืม
อุ้ยเป็นหนี้อะหมาทำงานหาเงินให้ลูกหน่อย
โอ้โห
เอออ่า
ก็คือแกล้งอยู่นะตอนนี้
แกล้ง
แกล้งอยู่
อ่ะอย่างนี้มาม่าก็รู้แล้วสิ
ใช่
เอาเอาเออใช่นี่ไงหมาม้าดูอยู่อ่ะจบแล้ว
มามารู้แล้วนะ
มารู้ละ
เราไปหลอกแม่เราเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปบอกอย่างอื่น
ไปลอง
เหมือนกัน
โอเค ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ครับ
ะ
ับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ